สวยจังเลยสงสัยจังว่าเราอยู่ที่ไหนกันนี่ต้องเป็นขนมสำหรับพวกเราแน่นอน เธอพูดถูกฉันได้สตรอเบอรี่ล่ะ ว้าวสดจังเลย แน่นอนว่าเธอโชคดีงั้นก็ตาฉันเปิดแล้วล่ะ อมยิ้มน่ารักจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแมลงสาบละ งั้นก็มาเริ่มเป็นสตรอเบอรี่ของเธอเถอะ ตามนั้นเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอมม่าคงไม่รู้หรอกมั้ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะเอาสตรอเบอรี่ของฉันคืนมานะ ไม่ฉันก็อยากลองเหมือนกันนี่ อะไรกันฉันได้แค่ใบเอง สมควรแล้วล่ะมิรันดานี่มันสตรอเบอรี่ของฉันนะและฉันจะกินมันคนเดียวมันดูน่ากินมากเลยฉันอยากได้อีกฉันจะเอาให้หมดเลย อร่อย แล้วทำไมจานของฉันมันว่างเปล่าล่ะแล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนหมด มิรันดาเป็นเธอใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธนะเธอต้องโดนเอาคืนอ้าปากซะ แต่ฉันไม่อยากกินมัน เธอต้องกิน เธอนี่ใจร้ายมากเลยเอมม่า แค่ดูขยะแขยงแล้วเธอกินลงไปได้ไงแต่มีแมลงสาบข้างในนะ เอาไม่นะฉันลืมไปสนิท แม่จ๋ามันมาอยู่ในปากฉันนะขยะแขยง ดูเหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลย มันกำลังวิ่งมาหาฉันแล้วทำยังไงดีนี่เอาไปนะ นี่สำหรับแกอย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก เอมม่าเธอชนะแล้วล่ะ แปลกจังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหน ทำไมเธอถึงโยนมาให้ฉันล่ะมันกำลังไต่ไปมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไปแล้วล่ะไม่เห็นสักที่เลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิแมลงสาบอยู่บนหัวของเธอนะโอ้ไม่นะไม่เอาอีกแล้วเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอมม่าอยู่นิ่งๆนะฉันมีรองเท้าใหญ่ๆอยู่ โอ๊ย เจ็บจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะมิแรนดา ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะไม่ได้ผลนะ ว้าวจานใหม่เยี่ยมงั้นฉันขอเปิดนะ มันเจ๋งมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างแต่ก่อนอื่นเธอเปิดฝาของเธอก่อนเถอะ มีเยลลี่ลูกตาเยอะเลยเยี่ยมจริงๆ โอ้ใช่เธอในโชคดีสุดๆ ถึงเวลากินแล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ บางทีก็จากตาไงล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่าหยุดเล่นได้แล้ว โอ้ไม่เอานะหยุดทำตัวน่าเบื่อสักทีสิ ว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก อันที่สองนิ่มจัง ฉันรักมันสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะไม่มีทางหรอกนี่ก็แทบไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำเธอนี่ตลกจังเลยเอมม่าเธอมีตาเต็มปากเลย และยังไม่หมดนะอ๋อฉันว่าฉันพลาดไปแล้วล่ะ แล้วมันก็เข้ากับเธอออกเอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในส้วม ไม่เลวเลย มิรันดาเธอโยนหอกเข้าหน้าฉันจังๆเลยฉันเห็นว่าเธอตื่นเต้นกับอมยิ้มแค่ไหนเป็นโอกาสของฉันแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่านั่นมันจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอเอาห่อออกนะจะได้กินเร็วๆอย่ามาหลอกฉันฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เธอทำให้ฉันลืมโถส้วมไปเลยอะ ว้าวนั่นมันอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น ว้าวใช่แล้ว ฉันต้องลองเอาอมยิ้มจุ่มดู มันดูน่ากินมากเลย โอ้อร่อยสุดๆใช่น้ำตาลหวานๆกับรสเปรี้ยวๆเข้ากันสุดๆเลยฉันหยุดไม่ได้แล้วจนกว่าจะกินหมด ฉันอยากลองบ้างอะ เธออีกแล้วเหรอเอมม่า เธอทำอะไรนะมิรันดาหยุดตีฉันได้แล้วนะ โทษทีฉันไม่ตั้งใจนะ ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะฉันไม่ยอมเธอง่ายๆเลย เธอมันขี้แพ้ งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ ขอบคุณฉันรู้ว่าเธอไม่ว่า แฟนต้ารสเบอร์รี่เจ๋งฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย งั้นก็เปิดฝาเร็วเข้า โอ้ไม่นะฉันทำเล็บหักเลย น่าสงสารจังมาเดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีประสบการณ์มากในการเปิดฝาน้ำรู้ไหมเห็นไหมมันได้ผลเลย กลิ่นหอมมากฉันอยากลองมันด้วยตัวเองล่ะ ไม่มีวันเอามานะนี่มันแฟนต้าของฉัน กลิ่นหอมสุดยอดเลยฉันมั่นใจว่ารสชาติยิ่งดีกว่าอีก เออใช่นี่มันสุดยอดเลยอะ น่าจะแบ่งฉันบ้างนะฉันอุตส่าห์เปิดฝาให้เธอน่ะ ถ้าเธอไม่แบ่งฉันจะเอามากินเองก็ได้ ว้าวสดชื่นจังรสชาติก็เยี่ยม แล้วหลอดนี้มาจากไหนกันเอมม่าฝีมือเธออีกแล้วเหรอ แปลกจังทำไมแฟนต้ามันไหลออกมาล่ะโอ้มิรันดาเป็นไงเป็นไงบ้าง ฉันเหนื่อยกับการแกล้งของเธอแล้วนะฉันหวังว่าแฟนต้าทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น โอ้โทษทีมันอร่อยมากเลยอะ เธอโยนใส่หน้าฉันเต็มๆเลย หยุดบ่นได้แล้วเปิดจานของเธอสิ มันไม่มีจานอะแปลกจังมีแต่ปุ่มสีแดงต้องทำยังไงเนี่ย ไม่รู้สิลองกดมันดูสิ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครอะ ฉันทำงานกับการสร้างอาวุธเคมีฉันมีอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย ฉันเหรอ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องตัดสินใจนะ นี่เป็นของที่เธอต้องกินฉันจะเอาปุ่มไปโอ้ใช่ฉันลืมไปเลยตอนนี้เป็นโซนกัมมันตภาพรังสีสูงแล้วล่ะ ไม่ได้น่าเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหมลาก่อน นี่เป็นลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลยฝันร้ายสุดๆฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะกินมันได้ไหมมันดูน่ากลัวมาก แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะน้ำมันดีออกจะได้มีประสบการณ์ใหม่กับรสชาติใหม่ๆไงล่ะ ว้าวใช่แล้วฉันไม่เห็นต้องกลัวเลย แล้วทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะโทษทีนะแต่ฉันขอปฏิเสธที่จะกินอย่างอื่น เปรี้ยวจัง แต่ฉันก็ชอบมันนะ เธอดูแปลกๆนะเธอเปิดการรับรสที่แท้จริงแล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่อะงั้นฉันขอลองบ้างฉันต้องลองมันด้วยตัวเอง เปรี้ยวจี๊ดจริงๆอร่อยด้วยแต่ลูกกวาดของฉันหายไปไหนล่ะมิรันดาฉันบอกแล้วว่าฉันจะกินด้วยตัวเองเอาคืนมันนะ โอ้มันว่างเปล่าแล้วอะ ฉันชอบมันสุดๆจนหยุดไม่ได้นะตอนนี้ฉันรู้สึกเปรี้ยวปี๊ด ฉันต้องการโล่ด่วน มันเปรี้ยวมากเลยฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันหลบพ้นแล้วสินะ1 2 3เธอแล้ว ว้าวลูกกวาดเป๋าแปะแล้วก็น้ำหวานด้วยฉันมีความสุขจังฉันเชื่อแล้วว่าฉันโชคดีว้าวดูเจ๋งมากเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
อะไรกันเนี่ยนั่นมันดูเหมือนโลงศพเล็กๆเลยมันทำให้ฉันกลัว ฉันเดาว่ามีอะไรน่ากลัวข้างในแน่ๆงั้นฉันเริ่มนะฉันมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยอะฉันจะไม่หกสักหยดเลย เรียบร้อยหวานมากจากนั้นก็เปิดถุงลูกกวาดฉันมั่นใจว่ามันต้องชอบมันกับเดิมแน่นอน ว้าวสวยจังเลยไม่อยากเชื่อเลย เอมม่าเลิกจ้องของฉันได้แล้วนี่มันอาหารของฉันนะฉันจะกินเอง โว้กำลังมีพลุอยู่ในปากของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง โอ้ อร่อยจังเลย แต่มันกำลังระเบิดอยู่ในหัวของฉันโอ้พระเจ้าคาดไม่ถึงเลยดูสิเอมม่า ฉันว่าถึงเวลาดับมันแล้วล่ะรอก่อนนะมิรันดาฉันว่าน้ำหวานน่าจะช่วยได้อะ ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอมาได้ถูกเวลาเลยตอนนี้ก็ตาเธอกินแล้วล่ะ เธออย่าพูดถึงมันดีกว่าฉันกลัวที่จะเปิดกล่องนั่นน่ะ เอาแล้วนะมีควันออกมาด้วย นี่มันอะไรกันฉันไม่เข้าใจเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่ามันคือนาโชสุดเผ็ดละฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยอะ ฝันร้ายชัดๆมันแหลมมากลิ้นของฉันต้องติดไฟแน่ แต่เธอก็ควรกินมันนะไม่ใช่เลีย ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วสิ ตอนนี้มีบางอย่างกำลังออกมาแล้ว ก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟแล้วช่วยด้วยมิรันดา เอาไม่นะไม่เอาอีกแล้วอย่าพ่นมาทางฉันสิ ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหยุดทีได้โปรด โอ้ฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะอย่างน้อยนี่ก็เป็นข่าวดี มิรันดาเธออยู่ไหนอะ อยู่นี่เธอทำฉันล้มตึงไปเลยเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอก็ด้วยอะ3 2 1กระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีสุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอนี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วยเอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกเลยใช่ไหมหรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตายนี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลียกินสิ มีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้ว บางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้วงั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีก ด้วยวิปครีม และก็ M&M ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆอร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ M&M ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลยจูเลียได้ไม่น้อยกว่าแต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็ สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไปมันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะมันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้วแล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋อ อ่ะฮะจะหลอกเขาเป็นไงจากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะอะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที จะทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อน่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเปรี้ยว ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว ง่ายมากถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาไม่ฉันรับไม่ไหว อย่าถุยนะ แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วยอีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผล แก้วเดียวไม่พอ ไม่ต้องห่วง ฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตานอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย แล้วฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันมีแบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะอ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้ตกสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้ว มาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย พวกเธอเห็นนี่มะ ไม่มีทาง โว้ว สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลับไป ทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่า แต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แต่ก็โชคงั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ แต่ทำได้ยังไงอะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยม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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วย ฉันกำลังลอยมันไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้ มันได้ผล เฮ้ จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วย เอมม่า พวกเธอกำลังไปไหนกัน ไงทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมันฉันได้เป็นไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิเธอน่าจะลองดูนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหมฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แต่ก็นะเธอทำได้ดีมากทำได้ดี มิรันดาเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ เก่งมากฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหมฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันยังเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เลิกเสียเวลาได้แล้วช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย โอ๊ยหัวฉันมันคืออะไรอะ ว้าวช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลยฉันเลือกได้ถูกจริงๆสัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะนี่เป็นของเธอแล้ว อะไรกันเนี่ยนี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ยตาฉันมองไม่เห็นเลยนี่มันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไม่สักนิด แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะเพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากแล้วเราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้วมีน้ำอยู่ถังไงหวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำเฮ้ยในที่สุดเย้เขายังชั่วนะฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะมิรันดาเรามาเริ่มจากเธอกันเลย ได้เสมอเรียบร้อย ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลยเอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะแต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ ว้าวมีหลายอันเลยเจ๋ง ยังมีอีกอย่างนะ โยนลงมาเลยฉันรอรับอยู่ ว้าวนี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลยเริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลยเยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลยฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย ฉันไม่กวนเธอดีกว่าฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เยี่ยมมากฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อยเธอต้องชอบมันแน่ๆทำไมมันเย็นจังเลยอะไรอยู่ข้างในน้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าวมันคือไอศครีมฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจังฉันได้เยอะมากเลยฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้วมันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะฉันหยุดไม่ได้แล้วฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ เอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ แล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลยบางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ จะเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะหรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ จะทำอะไรนะเอมม่าจุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ไดร์เป่าผม
Ooh la la. Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะเอาไปทำไมค่อยถามทีหลังนะก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันขยับได้แล้วเยี่ยมขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลยโอ้ไม่นะนี่มันล้มเหลวที่สุดเลย ใช่แล้วเอมม่าเธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้ แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้วงั้นก็อย่ารอช้า ฉันกดปุ่มแล้วมาเลย ตามใจเธอเลยมิรันดาฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะเธอต้องใช้มัน ได้สิอย่างที่เธอบอกเลย เยี่ยมเลยงั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลยฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่ อ้าเจ็บจังเลยนั่นมันอะไรนะ โทษทีฉันทำมันหลุดมือนะตอนนี้ก็หลับที่เหลือนะ เจ็บจังเลยพอสักทีฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้ งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะเธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะเธอตัดสินใจได้เลยมันไม่มีข้อจำกัด แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะมาเริ่มกันเถอะฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอนฉันเริ่มจากตรงนี้เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมากๆ ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวกันนะ ตาฉันแล้วเหรอเร็วจังโอเคงั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอมม่าฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกันมาใกล้ๆสิเร็วเข้า นั่นมันอะไรอ่ะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลยขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยมบ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ เข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะ ฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดี โอ้ใช่ ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย มันสวยงามอลังการมาก แล้วนั่นมันคืออะไรอะ เธอชอบตึกของฉันไหม ฉันพยายามสุดๆเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลย ฉันจะแก้ไขมันเอง เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ ขอบคุณ โทษทีนะ